ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยแมตช์รวมของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทาง สามฮานอยวันนี้วิ่งรูด หนึ่ง กับ เจ็ด ฟัน เจ็ด จอหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม และ เจ็ด สาม ชุด สาม ตัว หนึ่ง เจ็ด สาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ